ไม่กี่เดือนก่อนครับชายที่ชื่อว่าฟอสเตอร์ วอชิงตัน เข้าฟ้องร้องต่อศาลว่าแดเนียล สเตอร์ริดจ์ไม่ยอมจ่ายเงินรางวัล สองหมื่นสี่พัน ปอนด์จากที่เขาเอาสุนัขสุดที่รักที่อดีตแข้งลิเวอร์พูลประกาศตามหามามอบให้ครับและเรื่องนี้ก็เริ่มจะบานปลายจากคดีหมาหายกลายเป็นคดีเสียหมาไปซะแล้วครับเรื่องนี้ต้องเท้าความไปไกลโน่นถึงปี สองพันสิบเก้า ครับที่บ้านของแดเนียล สเตอร์ริดจ์ในลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาโดนโจรขึ้นบ้านและพี่โจรแกก็ไม่รู้จะมุ้งมิ้งอะไรครับนั่นหิ้วไอ้เจ้าลูซี่หมาปอมเมอเรเนียนสุด love ของพี่เต้ยโศกไปเสียด้วยครับตอนนั้นเล่นเอาสเตอร์ริดจ์หัวใจแทบจะแหลกสลายครับประกาศให้รางวัลว่าหากมีใครเอาหมาสุดที่รักมาคืนให้จะมอบเงินจำนวน สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทให้เป็นรางวัลครับและนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเสียหมาในครั้งนี้ครับโดยพี่ฟอสเตอร์วอชิงตันอ้างว่าตั้งแต่เขาเอาหมาไปคืนตัวเขาเองก็กลายเป็นหมาทันทีเพราะยังไม่ได้รับเงินจากพี่ดิดเลยแม้แต่แดงเดียวและหลังจากที่พี่ฟอสเตอร์ไปฟ้องต่อศาลใน แอล เอ ศาลก็ตัดสินออกมาว่าสเตอร์ริดจ์จะต้องนำเงินรางวัลไปคืนให้กับฟอสเตอร์วอชิงตันตามที่ได้พูดเอาไว้ครับแต่จนแล้วจนรอดหลังจากที่ศาลออกหมายแจ้งไปถึงสเตอร์ริดจ์ถึงสองครั้งสเตอร์ริดจ์กลับเมินเฉยไม่โผล่หน้ามาสะสางเงินรางวัลจนศาลเริ่มจะหัวร้อนออกหมายจับแดเนียลสเตอร์ริดจ์ที่เพิกเฉยต่อคำสั่งศาลและมีแววว่าอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลจะเสียเงินมากกว่า สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ปอนด์ซะแล้วครับงานนี้จะบอกว่าสเตอร์ริดจ์บิดหมดไม่สนลูกใครก็ไม่ได้ครับเพราะทางพี่เต้ยโศกเองก็ยืนยันว่าได้มอบเงินรางวัลให้กับคนที่นำเจ้าลูซี่มาคืนให้เรียบร้อยแล้วส่วนในบักฟอสเตอร์วอชิงตันนี่มันเป็นไผก็ไม่รู้เขาไม่ใช่คนที่เอาหมามาคืนให้สเตอร์ริดจ์ด้วยซ้ำครับส่วนเรื่องที่พี่ลิดหายหน้าหายตาโทรไม่รับไลน์ไม่ตอบไม่เห็นคำสั่งศาลสเตอร์ริดจ์ก็แจ้งมาว่าหลังจากที่เจ้าตัวโดนโจรขึ้นบ้านเขาก็ย้ายออกทันทีเลยไม่รับไม่รู้ว่ามีหมายเรียกมาถึงตนครับเรื่องนี้จะจบยังไงก็คงต้องไปว่ากันต่อในชั้นศาลครับจากคดีหมาหายเมื่อปี สองพันสิบเก้า ผ่านมา สี่ ปีงานนี้น่าจะมีคนเสียหมากันบ้างแหละครับท่านผู้ชมเอาละครับและก่อนจากกันไปขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ